<laughs> ไม่แน่นะ เฮ้ยไอ้เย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 ้ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดครับระยะแค่นี้ฮะนี่ฮะ เอ้ย อ่ะดูลุงเล็กฮะ นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ที่ไม่เข้าใจ ว่าเขานับคะแนนยังไงนะครับสำหรับกีฬากอล์ฟนะครับ สมมุติว่าวางว่าสี่พาเนี่ยก็คือ ตีตีลูกตั้งแต่จุดสตาร์ทอ่ะสี่ครั้งนะครับสี่ stroke ให้มาลงที่ จุด ที่เป็นหลุมเนี่ยฮะ ครั้งครั้งที่สี่นี่มันต้องลงในหลุมแล้วนะนะฮะแต่ถ้าเราทำได้ ทำได้ จำนวนครั้งอ่ะมันน้อยกว่านั้นนะครับเราก็จะเรียกว่า สมมุติว่าผมตีครั้งเดียวแล้วลงเลยนะ มันก็จะเป็น hole in one นะครับถ้าผมสองครั้งเนี่ยผมก็จะเป็นอ่า สอง under par นะครับก็คือ ตั้งไว้สี่ใช่ไหมแต่ว่าเราพัตต์แค่สองครั้งก็ยังอีกสองครั้งอ่ะมันถึงจะครบนะฮะก็เป็นสอง under par ถ้าว่าเราพัตต์ลงสามครั้งที่สามลงเนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง under par นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าว่าเกินสี่ขึ้นไปก็เป็นหนึ่ง over par สอง over par ว่าไปนะฮะ
ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิป เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ และคลิปนี้ ผมมีนัดไปออกรอบนะครับตีกอล์ฟกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ นี่ ไป
นี่นี่เหรอ
เออนี่คือไม้กอล์ฟนะครับที่อยู่ในกุนะครับอ่ามาดูมาดูรีวิวหน่อย อันนี้ก็จะเป็นไม้กอล์ฟจาก แร่ไวเบเนียม อ่าเป็นยี่ห้อเดียวกับอ่าโล่กัปตันอเมริกานะครับ อ่านี่เป็นขี้เมี่ยงนะครับจากร่องรอย การ บุบไก่บุบหมานะครับ อ่าวันนี้มันจะแปลเป็นใช้ให้ถูกประเภทแล้วนะครับนี่ ไป
เฮ้ยนี่ลูกกอล์ฟเหรอ
ไปตีกอล์ฟกันใช่แล้วไป
นี่อยู่ในคลังเหรอ
ใช่พ่อไปซื้อมา <laughs> ไปตีกอล์ฟกันดีกว่า
ไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอ
เออไม่ได้อยู่ในบ้านใช่ ตีกอล์ฟกันดีกว่าไปเย้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามกอล์ฟแล้วนะครับนะอาจจะแปลกใจนะครับเพราะมันเป็นป่าลำไยนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำสนามกอล์ฟกันนะฮะเดี๋ยวจะเอาสักสี่พา สี่พาก็คือตีสักสี่ครั้งให้มันลงนะครับอ่ะไปดูกัน สนามพาสี่อ่า จุดออกสตาร์ทเนี่ยผมจะหันหน้าไปทางด้านนู้นดีกว่า อ่า หันหน้าไปทางด้านนู้นนะฮะแล้วก็ตี ตีออกไปทางด้านนู้นแล้วก็ให้มันอ้อมต้นลำไยต้นนี้ ต้นลำไยต้นนี้ นะฮะ แล้วก็อ้อมไปตรงนู้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปทำหลุมไว้ข้างบนนู่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมมาเลยมาเราสตาร์ทตีมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ตีนี้ครั้งที่หนึ่ง ปุ้ง ออกไปฮะแล้วก็เอาใกล้ๆตรงนี้พอเดี๋ยวเราตีนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ ครั้งที่สองแล้วก็ตีตรงนี้ ปุ้ง ออกไป หรือว่าตีไปตรงนู้นเลยก็ได้นะเนี่ย หนึ่งสอง แต่คิดว่าคงจะตกแถวๆนี้แหละ อ๋อประมาณ ประมาณสามพาฮะแต่ผมให้สี่แล้วกัน จุดเนี้ย ตีอีกครั้งหนึ่งแถวๆนี้แหละ ฟึ่งอ่ะ หลุมก็จะขุดตรงข้างบนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปขุดหลุมข้างบนนี้ อ่า เอายากๆหน่อย เอา โจะโละขึ้นมาก็ขุดตัดนี่เลยครับเดี๋ยวเอาขอบกเข้าเฮา ขุดเป็นโม่งตรงนี้เลยให้มันยากๆหน่อยเพราะเราเดินเวลาเราตีขึ้นมาใช่ไหมมันจะเป็นเนินขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะยากตรงเนินนี่แหละ อ่ะ คิดว่าประมาณสี่พาเดี๋ยวเราลองดูว่าโปรเล็กของเราเนี่ย จะทำได้กี่ under par หรือว่า ทำได้กี่พาดีกว่านะฮะ อ่ะไป ไปเดี๋ยวเราไปขุดหลุมกอล์ฟกัน นะตอนนี้อ่าโปรเล็กของเรามาละ อ่ะอันนี้ไม่ใช่จอบนี่เสียม เดี๋ยวเอาตรงตรงเอาตรงนี้เลยมันยากๆหน่อย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่แหละฮะ อันนี้ฮะเป็นไงฮะ คือถ้าลงหลุมนี้ก็โอเคเลยฮะ นี่เลย อันนี้ฮะเป็น เป็น mark ธงนะครับว่าหลุมมีตรงนี้นะฮะ นี่ หลุมอยู่ตรงนี้อ่า ให้ลุงเล็กดูว่าหลุมมีนี่ ไป โอเค โอ้ไปไกลเกินว่ะ
ง่าว
อ่ะตาพี่แล้วอ่ะพี่นะอ่ะดูดิมันจะไปถึงไหน อ่ะ นู่นนะ ต้องอ้อมไปตรงนู้นนะ
เอาไหม
ก็ไปอย่างเงี้ยตีหันหน้าทางเนี้ยยังไงก็ได้แล้วให้มันไปตรงนู้นอ่ะหรือพี่ออกไปนิดเดียวก็ได้หรือพี่จะไปตรงนั้นเลยก็ได้ อ่าหนึ่งแล้วครับตอนนี้หนึ่งเท่ากันแล้วนะฮะ <laughs> ดูลุงเล็กนะ <laughs> ลุงเล็กมาไม้แรกนะครับลุงเล็กมานี่แล้วฮะอ่ะ ผมวางไว้สี่ under par นะครับตอนนี้ ผมวางไว้สี่พานะฮะ อ่าตอนนี้ ของผมอยู่นี่ฮะ อันนี้จะเป็นครั้งที่สองของผมนะ ก็อุปสรรคก็จะเหมือนที่เห็นนะครับจะมีอ่ากิ่งไม้เค็ดไม้นะครับ อ่า นั่นคือหลุมของเราอยู่ตรงนู้นนะฮะ เฮีย เฮียแต่เฮีย สองแล้วเอ้า สองสองแล้ว อ่ะสองแล้วอยู่เนี่ยแล้วของลุงเล็กอยู่เนี่ย ไม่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 เจริญแล้วนะคู่เฮ้ยเดี๋ยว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 หนีลุงเล็กอยู่ตีทางนู้น เออ อ่าลุงเล็กไปนู่นแล้วฮะครั้งที่สองนะฮะอ่ะต่อไป เริ่มครั้งที่สามนะฮะอ่ะ ระเบิดทรายขึ้นไปฮะ
เฮ้ยหอมตกปลาปลาตัวเบลอเลย
อันนี้นับอันนี้นับไหม
ครับดิมึงโดนลูกก็เปล่าล่ะ
โดน
โดนก็ง่าวไง
สาม
อืม
สามแล้ว
ไม่ไปไหนเลยพ่อ
อ่ะครั้งที่สามของลุงเล็กอ่ะ สามเหมือนกันฮะสามสามลุงเล็กฮะ เอาวะ พ่อว่าไม่กี่กี่ครั้งวะเนี่ย
พ่อไม่ไปเลยอ่ะ
ของพ่อต้องไปแล้วว่ะมันต้องออกจาก ไม่โดนนะไม่โดนนะ อะไรวะ สี่ไม่โดนละยังอยู่นี่ยังอยู่นี่ ยังอยู่นี่อยู่เลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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  ครั้งที่สี่ครับลุงเล็กข้ามมาเลยฮะตอนนี้เดี๋ยวก่อนตาครั้งที่ห้าของพ่อก่อนเดี๋ยวเลือกเติมไปนี่เดี๋ยวต้อง drop มาข้างบนก่อนเดี๋ยวใช้อันนี้ drop ครับบวกเป็นหกเลยฮะเพราะมันไม่ขึ้นฮะ โยนลงมาฮะ
หุย
ตอนนี้หกตอนนี้ของผมเป็นหกแล้วแต่ของพี่อ่ะกำลังจะไปห้าเพราะว่าผม stroke เพิ่มไป มันลุมไปแล้วมันไม่ไปแล้ว
ไปดิพ่อจะตีอ่ะ
โอ้โหโคตรสวย โอ้ไกลแล้วเว้ยไกลแล้วเอา หกของพี่ อ่าจะกำลังจะห้า อ่าเราไปดูกับลูกของลุงเล็กก่อนของลุงเล็กอยู่นู่นเลยนะ เดี๋ยวไปดู
เฮ้ยต้นไม้ล้มแล้วต้นไม้ล้มแล้วเฮ้ยไปดูดิ
แท็กเตอร์ไปดูไปดูนี่เลยไปดูไอ้ของลุงเล็กเลย เออของพ่ออยู่นี่แล้วพ่อใกล้ละ อ่ะคุณต้องมานี่นะคุณต้องให้ลงให้ได้นะ
เสียบเอง
เออ อ่ะเสียบไว้เนี่ย
แพงเลยนะหาย
อันนี้นี่อ่ะ
แล้วมึงไม่เอาไม้จากนั้นตั้งวะ
นี่ไงเนี่ยเอานี่ตั้งมาแล้วเนี่ยอ่ะไป ไหนเนี่ยของลุงเล็กมีไหนแล้วเนี่ย
เปล่าเว้ย
ครั้งที่ห้าของลุงเล็กฮะ เล็งไปให้ถึงตรงนั้นนะเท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 ระวังนะ เอาฮะ <laughs> ห้าละ ห้าละ โอ้นี่ได้ drop หรือเปล่าจะ drop ไหม
ดับดับดับ
drop อ่ะขยับมาใกล้ๆเนี่ยอ่า อ่ะหกเท่าหกเท่าผมอยู่ใกล้กว่าพี่ของพี่ต้องเอาก่อนต่อเลย
ต่อเลยนะ
เออ หกละอ่ะ โอ้ยมาดีว่ะเจ็ดเอาละตาผมละผมอยู่ไกลกว่าพี่ พี่เห็นหลุมไหม
เห็น
เห็นหลุมไหมเห็นเลยเห็นเลยหนีดิพ่อจะเข้าหลุมละ หกเท่าละตอนเนี้ยพ่อกับลุงเล็กอ่ะหกเท่าละ เอาว่า <laughs> ไม่แน่นะ
พ่อจะลอยไปนู่นแล้ว
เฮ้ยไอ้เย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 ้ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดครับระยะแค่นี้ฮะนี่ฮะ เอ้ย อ่ะดูลุงเล็กฮะ ครั้งที่เจ็ดเหมือนกัน เห็นแล้ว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 หนีหนี ครั้งที่เจ็ดเหมือนกัน เดี๋ยวของผมอยู่ใกล้กว่าพี่
ไหน มึงดูไง
อ๋อของพี่ใกล้กว่าว่ะ
มึงดูไงว่ามึงใกล้
ตอนนี้เจ็ดเท่า
เออ เอาหน่อยเกะกะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเล็กก่อนนะเอาเอา อ่ะดูดิมีลงไหม
หลังมึงเห็นไม้เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยต้นเบลเลอร์เลยเนี่ย
แปดแปดแปดเอาก็ประมาณนี้แหละนี่แหละสุดยอดแล้ว
ไม้
ไม่ได้
ครั้งที่เจ็ดเหมือนกันนะฮะ
ดูเลยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ไกลกว่าเดิมเลย
แปดแล้วเนี่ย
ดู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  ดูดูดู
โอ้ ผู้ชนะ ดูของพ่อจะเท่าไหร่วะ
โอ้พ่อทำไมพ่ออย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่ามันมันแรงว่ะ
ทำไมพ่อรู้จัง
เก้า
อันนี้สิบแล้วนะ
เออ ลุงเล็กมันดวง
ไม่ได้ ไม้เบลเลอร์ฮัน
ลุงเล็กมัน สิบ
ไม่ลงไม่ลงเชื่อกูดิ เห็นป่ะ
สิบเอ็ด อ่ะสุดท้ายแล้วนะ อ่า สิบสอง
ทำไมพ่อใช้สิบสองอันเลยอ่ะ พ่อพ่อมันอาจจะมีหลุดเยอะ
เออไม่เป็นไร
มึงโกง
สิบสองสิบสองอ่ะชิบหาย แล้วสำหรับผู้ชนะของเราวันนี้นะครับก็เป็นเป๊ปซี่นะครับอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งกระป๋องนะฮะอ่ะโอเคชื่นใจอ่ะโอเคฮะเดี๋ยว ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอ่าโครงการใหญ่ๆนะครับเปิดร้านขายอะไรแถวนี้
ไม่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 
นะฮะ
ตัว
อาจจะเป็นอ่า
ร้านเก้าอี้สองตัว
อาจจะเป็นอ่าจุดขาย สุกี้ตีเล็กนะครับอ่าในอนาคตอ่าอีก ยังยังไม่สามารถกำหนดวันได้นะครับว่าจะเป็นปีไหนพศไหนนะฮะไป จบคลิป
ไปได้หน่อย